สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมตอนนี้การสับของเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆเพราะนอกจากจะเอาไปแอคสาวแล้วเนี่ยการสับของมันมีความสำคัญกับเกมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ fight ใหญ่ๆ ใครสับของได้ถูกและไวกว่าถือว่าได้เปรียบแน่นอนครับ fight นั้นนักแข่งยุคใหม่เนี่ยสลับของกันเซียนแทบจะทุกคนเลยนะทุกคนช่วงนี้แต่สำหรับคนที่ยังสับของไม่เป็นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน basic ว่าจังหวะไหนควรสับของอะไรและทำยังไงให้นิ้วเราชินกับการสับของให้ไวมากขึ้นครับผมแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยสับของสักครั้งหนึ่งเลยอย่าเพิ่งไปสับของในเกมนะครับมันอาจจะทำให้เราตัวยืนอยู่นิ่งๆเปิดหน้าจอใหม่ทีตัวเองอาจจะนอนอยู่บนพื้นแล้วก็ได้ก่อนอื่นเลยอันดับแรกนะครับผมเราเปิดร้านค้ามาหน้าตาหน้าต่างร้านค้าจะเป็นประมาณนี้นะครับเราให้เลือกกดตรงบนซ้ายนี้นะครับผมให้เป็นหน้านี้ให้เราซื้อได้หน้านี้โดยเฉพาะเลยนะครับขึ้นมาทั้ง3อย่างอย่างนี้เลยนะครับมีก่อเกิดเคียวโอบมันก็จะเล่นง่ายขึ้นซื้อง่ายกว่าเดิมนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับผมสับของ basic ก็คือจะมีก่อเกิดโอบเคียวนะเราสามารถเลือกซื้อได้ตั้งแต่หน้าแรกเลยนะหน้าแรกมันจะมีขายตรงเอาตัวรอดนะครับผม3ชิ้นอย่างนี้เลยแล้วทำไมถึงเลือกเป็นก่อเกิดโอบเคียวนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราตายเนี่ยตอนเราลุกขึ้นมาเนี่ยยังไงฝั่งตรงข้ามจะต้องรอซ้ำอยู่แล้วนะครับผมถ้าเรามีโอบฝั่งตรงข้ามเสียจังหวะแน่นอนเลย1 skill พอเรากดโอบเสร็จยังไงเราสามารถซื้อเคียวทันแน่นอนครับแล้วก็มีโอกาสรอดกว่า item ชิ้นอื่นๆอย่างเช่นดาบกดหรือล็อกชิลแน่นอนครับเพราะว่าเคียวเนี่ยมันเป็นอมตะตั้ง1วิก็มีโอกาสเอาไว้ให้เราได้หนีสัก1วิก็ยังดีหรือไว้สวนนะครับผมตายปุ๊บขายเกาะเกิดแล้วก็ขายโอบซื้อเคียวนะครับผมขั้นตอนจะเป็นประมาณนี้เลย สมมุติเราตายปุ๊บเรารีบขายเกาะเกิดปุ๊บเราซื้อโอบมาแล้วเรากดโอบต่อครับโอบเสร็จปุ๊บเราขายโอบแล้วซื้อเคียวมาปุ๊บแล้วกิ้งหนีครับอย่างนี้เลยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมการสับของแบบนี้จะเป็นการสับของที่ยื้อเวลานิดนึงนะครับ fighter tank ป่าเนี่ยเหมาะมากๆครับและมันมีผลต่อ fight มากๆเพราะว่าใน RoV เนี่ย 1-2 วิสามารถเปลี่ยนเกมได้การสับของแบบที่2นะครับตอนเราเข้า fight เราจะกดดาบฟ้าไปก่อนนะครับมาทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับมันจะเป็นปุ๊บ ulti เข้าไปแล้วขายดาบใหม่ซื้อก็เกิดนะซื้อปุ๊บเราขายก็เกิดปุ๊บเราซื้อโอบซื้อโอบปุ๊บเรากดโอบต่อแล้วขายโอบปุ๊บเราซื้อเคียวต่ออย่างนี้เลยครับประมาณนี้เลยแล้วก็หนีอย่าฆ่าฉันนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังมีแบบสุดท้ายด้วยนะครับเป็นแบบมหาเศรษฐีเท่านั้นที่จะทำได้คือ1ใน100เลยนะครับเพราะว่ามันยากมากๆเพราะว่าการสับ item ครั้งเนี้ยถ้าเราสับปุ๊บเกมมันไม่ได้จบเราจะเสียตังในเกมหรือ item ในเกมไปเยอะมากเพราะเราสับถึง5ชิ้นเลยฮะเรียกว่าการสับ item แบบนี้เกมต้องจบเท่านั้นนะครับอย่างแรกเลยครับผมดาบใหม่กดซื้อก่อเกิดตายซื้อโอ๊บมากดอีกทีนึงตายเราซื้อเคียวยื้อให้เราหนีได้สักแวบนึงพอเคียวเด้งเรารีบขายเคียวซื้อล็อกชิลเลยครับผมถ้าเรารอดออกมาเรารีบขายล็อกชิลเพื่อซื้อสร้อยเขียวหรือ amulet เพื่อรีเลือดกลับมา fight ได้อีกรอบนึงนะครับผมหรือว่าไปจบบ้านฝั่งตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะครับ คุณทำแล้วเกมไม่จบบอกเลยว่าเกมนั้นคุณจะเสียไอเทมไปฟรีๆเลย 2 ชิ้นฉะนั้นคำนวณเงินของตัวเองดีๆนะครับผมมา
ออกไปแล้ว
let's go ปุ๊บกดดาบใหม่กิ้งเข้าไปครับผมซื้อก็เกิด เราขายดาบใหม่ซื้อก็เกิดซื้อโอฟกดโอฟปุ๊บซื้อเคียวซื้อเคียวเสร็จปุ๊บอ้าวมันตายแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเราวิ่งหนีได้เรากดปุ๊บกดขายเคียวปุ๊บกดโอฟพอกดโอฟเสร็จปุ๊บล็อกคิวล็อกคิวเสร็จปุ๊บขายปุ๊บเราหนีได้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่จริงๆมันสับค่อนข้างง่ายนะครับผมถ้าทำจนชินนะครับคือถ้าเรา set item ล่วงหน้าไปแล้วเราแค่ขายเนี่ย ไอเทมทั้งหมดมันก็จะขึ้นมาบนซ้ายมือเรานะครับผมแค่กดจิ้มซื้อแค่นี้มันง่ายมากๆเลยนะครับ วิชานี้คือต้องฝึกเท่านั้นก็แต่ละแบบจะใช้เงินค่อนข้างแตกต่างกันนะครับผมก่อเกิดกับเคียว2ชิ้นจะใช้เงินที่อยู่ในกระเป๋าเราอย่างต่ำ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
560 โกนะครับผมแบบที่2ดาบฟ้าก่อเกิดเคียวเราจะใช้ 1,688 โกนะครับผมถ้าเรากดถึง4ชิ้นเลยดาบฟ้าก่อเกิดโอบเคียวเราจะใช้โกทั้งหมดอย่างต่ำอยู่ที่ 2,568 โกนะครับผมส่วนแบบที่5เขาใช้ประมาณอยู่ที่ 4,000 โก up นะครับผมคือเกมนั้นเราต้องจบเกมให้ได้หรือเราสามารถขายไอเทมชิ้นอื่นๆก็ได้นะครับผมถ้าตังเราไม่พอจริงขาดเหลือน้อยหรือ 200-300 เนี่ยเราสามารถขายรองเท้าแทนได้นะครับผม ผมบอก trick ฟินิกก่อนเลยนะครับตอนเราปา skill หนึ่งไปเนี่ยถ้าเราอยากปาตรง stack ใช่ไหมครับเรากดกระตุงกำปั้นนะสำหรับใครที่ยังเล่นฟินิก main ฟินิกไม่รู้นะครับผม เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเราอยากตีตรง stack เรากดตรงกำปั้นแต่ถ้าเราไม่อยากยิงตรงที่ไม่มี stack เราก็กดตรง creep นะครับ อิชาน่าโดนมากอิชาน่าโดนมากแล้วผมปาติไปเลยสวยมากเพื่อนตุ้ม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยครับตัวนี้ต่ออีกตัวหนึ่งตุ้ม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาไอ้นี่ไอ้หนุ่มน้อยคอยรักจะไปไหนจ๊ะ
ส่งออก
ตุ้ม <laughs> 2-1ผมสู้นะ สองหนุ่มผมสู้นะ ตัวนี้ติดแล้วด้วย แล้วผมสู้ไง แล้วผมฟิกไปต่อโอ้สวยเพื่อนเรียบร้อยเอาอะไรไปรอดอะครับ อุ้ยเชี่ยเอ้ยมันแตกมา ตายชัวร์สวยครับผมมันจะรำไหมเนี่ยเอ้ยโอ้โหอย่างงี้ไม่ต้องรำแล้วไปเลยน้อง อ๋อช่วยผมด้วยผมโดนมีดไล่ทุบ สวยครับ อย่างนี้บวกต่อดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวตีต้นไม้ก่อนครับ ผมขอตีต้นไม้ก่อนนะครับอุ้ยเต็มเลย my friend แล้วผมกิ้งสู้เลยปับปับตายป่ะตายสองครับผม รายการต่อไปคือเจ้า ปับปับปับแตกครับผม โอ้เอาตัวนี้ไม่เอา อ๋อ ทีเดียวเพื่อนระเบิดแตก
กูยังตายอีกเหรอ
แตก ตายครับตายครับ
ระวัง Dark Slayer ให้โจมตี
ตายดีอย่างนี้เร็วมะตุ้มตัวแตก ถอยมาเพื่อน จะเอาสุดเลยเหรอเพื่อน สุดเลยหรือกันสองตัว ไม่รู้ว่าไปเลยด้วยกัน ป้าบป้าบป้าบมาดีมันดีไปหนึ่งครับผม
Blowing everyone away.
ไอหมีนี่มันตีแรงจังวะ กิ๊กสวน กดทำไม เราตายแล้วเราซื้อตายขายกองเกิดครับผมขายเคียวปุ๊บกดโอบ แล้วก็ขายโอบซื้อเคียวอ๋อสวยมากครับยังไหวอยู่ อ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว สับของก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราไม่ไหวเพราะว่าเราเนี่ยเข้าไป2 ต่อ 5เลยนะครับเมื่อกี้ เราก็จะเซตเหมือนเดิมเลยนะนี่เราจะมานั่งเซตอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผม เนี่ยตอนนี้อย่าลืมนะตังค์อยู่ที่ 8,600 นะตอนนี้ตังค์อุ้ยอย่างนี้โดนอย่างนี้โดน สวยครับผม อะไรเนี่ยฮายาพี่ลึกเหรอ อุ้ยเราสู้ได้ไหมเนี่ย ผมไม่รู้สู้ได้ไม่รู้เอาก่อนเลยกันตายแล้วชัวร์อย่างนี้ตายชัวร์ครับ เราเก็บ skill 2ไว้นะเราจะไม่ใช้ skill 2แบบพร่ำเพรื่อแบบเมื่อกี้แล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเอาเพื่อนเรา โอเคเรามาช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนข้างหน้าหลังเลย แทงเหรอแทงเหรอเรียบร้อย แต่จะบอกว่าดาบใหม่เนี่ย ดีมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับ fighter หรือ carry บางตัวนะครับเหมาะมากๆอย่างเช่นฮายาฟินิก เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับในการออกดาบฟ้าเนี่ยดาบกดก่อนที่เราจะเข้า fight หรือว่า ตอนเราเจอตัว burst แรงๆนะ โอเคตอนนี้ตังเราอยู่ที่ 2,200 แล้วนะตอนนี้เราซื้อ item ได้ครบแล้วนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่มีดาบกดนะดาบกด cooldown อยู่40 วิเลยอ่ะ เพื่อนปวกเพื่อนไปแล้วเพื่อนแตกแล้วโอเคดาบกดเราจะมาแล้วไปหาตังก่อน อุ้ยอุ้ยเพื่อนลงบน
An ally has been
อย่างนี้ไปเลยต้องช่วยเพื่อนสวยครับตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อย่างนี้เรามันน่าซื้อเคียวมานะเนี่ยซื้อเคียวมาก็เรียบร้อยไม่รอดอยู่ดี
Enemy.
โอเค อุ้ยอะไรมันฟิกเอาเลย เราต้องใจเย็นนะเพื่อนเราต้องใจเย็นเราต้องถอยก่อน อ๋อเพื่อนออกไม่ได้เพื่อนออกไม่ได้ ออกได้หรือเปล่าอุ้ยเอ้ยเอ้ยจะมาเฮ้ยอะไรวะน่ะ ผมต้องเข้าแล้วผมต้องเข้าแล้วผมได้เพื่อนแล้ว
Been defeated.
โอเคนี่เราซื้อเลยครับผมเราขายปุ๊บซื้อเอาเกิดอย่างนี้เลยนะ ครับผม แต่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เพิ่งเราอาจจะเพิ่งอยากจะเพิ่งซื้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเสียตังค์ฟรีนะ
Team has destroyed a tower.
เพราะว่าเราอาจจะเสี่ยงมันอาจจะยังไม่จบ 100% นะครับผมเนี่ยไม่จบชัวร์เนี่ยเห็นปะเพื่อนเราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปเสียตังค์ฟรีนะครับโอ้โหตายคู่ตายหมดเลยอะทีมอะ
Ally has been defeated.
คือตอนนี้ดาบฟ้าเราไม่มีแล้วนะแต่เรามีก่อเกิดมีโอ๊บมีเคียวอยู่นะครับผมแล้วเราไปเลยกัน ฟิกยิงเลยครับผมโอ้โหทีเดียวไม่ตาย ไอตัวนี้ตายชัวร์มูลาดลากเงาอย่างนี้ เรียบร้อยครับผมเราเตรียมโอ๊บเตรียมเคียวนะครับจำไว้ตอนนี้เราต่อให้เรามีก่อเกิดแต่เราก็ยังไหวอยู่นะครับ แต่เพื่อนเพื่อนอาจจะจบแล้วเพื่อนอาจจะจบแล้วแต่เราขอฆ่าก่อนปุ๊บเขาเกิดเราซื้อโอ๊บอ้าว เพื่อนจบซะแล้วอ่ะ โอ๊บไม่ทันน่ะ หลักการสับของไอเทมนี้นะครับผมคือเราต้องเล่นบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับมันจะชินมือและใช้ได้กับทุกตำแหน่งยกเว้น mage ส่วนใหญ่จะใช้เป็นแข็งเกิดเคียวนะครับเพราะว่าจะได้ใช้ได้หลายๆจังหวะนะครับเพราะว่า mage เนี่ยสามารถออกแข็งได้ตั้งแต่กลางเกมเลยนะครับแข็งนี้เป็นไอเทมที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับ mage การสับของไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่การฝึกฝนและอีกอย่างหนึ่งคือประสบการณ์เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่สามารถสอนได้นะครับเพื่อนๆสลับของระดับไหนกันได้บ้างระดับที่1เกิดโอบเคียวระดับที่2ก็มีดาบกดฟ้าเกาะเกิดโอบเคียวระดับที่3โคตรเซียนแอคสาวฮาฟู เป็นแบบมหาเศรษฐีเท่านั้นที่จะทำได้ระดับที่4ดูคลิปเสร็จกำลังไปฝึกครับอยู่ในลำดับไหนกันอย่าลืมคอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ